สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราว Venom Let There Be Carnage กันต่อดีกว่านั่นเองครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราว ถ้าเกิดนะครับ Venom เนี่ยนะครับผมไม่ได้ฉาย End Credit อันนี้เนี่ยเขาจะไปฉายอันไหนกันนะครับเพราะเรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่ต่างประเทศอะเรื่องของ Venom มันก็เข้าฉายมาตั้งนานแล้วนะครับผมจนตอนนี้เองเนี่ยก็ได้ปล่อยพวกคอนเทนต์ที่ตัดออกไปนะครับผมอะไรออกมาหมดแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าในวันนี้เองเนี่ยก็จะเอาเรื่องราวของ End Credit อีกอันนึงเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับในตอนที่เราเล่า End Credit อันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เอา End Credit อันนั้นน่ะที่มันถูกตัดออกมาเปิดให้ทุกคนดูเลย แต่ทุกคนสามารถไปหาดูเองได้นะครับผมโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะเป็นยังไง ใน End Credit อันนี้เนี่ยนะครับผมเปิดเนี่ยมันจะเป็นตอนที่เอ็ดดี้เนี่ยนะครับผมนั่งอยู่ริมทะเลกับเวนอมนะครับแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเราจะไปไหนกันดีเอ็ดดี้ก็บอกว่าทุกที่ที่ต้องการ Lethal Protector นั่นแหละครับเวนอมเองเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยงั้นเราเนี่ยต้องการผ้าคลุมกับหน้ากากด้วยนะ แต่เอ็ดดี้เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องนะครับผมแล้วเขาก็ได้พยายามอธิบายให้เวนอมต่อ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยหากย้อนกลับไปในตอนจบ ซึ่งเป็นฉากที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยเนี่ยนะครับผมก็เหมือนว่าเวนอมเนี่ยก็เข้าใจว่าแบบโอ้ยเอ็ดดี้เนี่ยรักเราแต่เอ็ดดี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเวนอมฉันน่ะไม่ได้รักแกนะแต่ฉันน่ะชอบแกชอบแกมากๆเลยแต่แบบรักเนี่ยมันไม่ใช่ แล้วจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ได้เถียงกันนะครับโดยเวนอมก็บอกว่าแกน่ะรักฉันเอ็ดดี้ก็บอกว่าไม่เวนอมก็แกน่ะรักฉันไปอย่างเงี้ยเถียงวนไปนะครับก็รักไม่รักรักไม่รักอย่างเงี้ยวนไปนะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยก็ได้ตัด end credit ตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็จะเป็น end credit อันเนี่ยต่อขึ้นมาในทันทีเลยนั่นก็คือการอ่านข่าวของเจโจนาเจมสันนะครับผมว่าแบบเนี่ยสไปเดอร์แมนชายผู้มีพลังที่เขาไม่คู่ควร แล้วพยายามจะเป็นฮีโร่แต่ให้ฉันบอกแกนะ แกน่ะไม่ใช่ฮีโร่แล้วก็จบลงเลยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเองอ่ะถ้าเขาฉาย end credit อันนี้มา ทุกคนก็คงจะไม่รู้หรอกว่าเวนอมอ่ะมันไปอยู่ในจักรวาลเดียวกับ MCU แล้วนะครับหรือว่าแบบเฮ้ยมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันมาตลอดหรอวะคือมันจะดูแล้วไม่เข้าใจไงเพราะว่ามันตัดเข้าข่าวมาเลยแล้วข่าวไม่ได้เป็นจอหนังนะแต่เป็นเหมือนทั้งจอเป็นเหมือนจออ่านข่าวไปเลยครับผมเขาก็เลยคงต้องเปลี่ยนเลยครับผมแล้วก็ในจุดแรกเนี่ยนะครับที่แบบว่าเป็นเหมือนพูดถึงความสัมพันธ์น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกันอะไรแบบนี้ระหว่างตัวของเวนอมกับเอ็ดดี้อ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมจะบอกใบ้ไปถึง subplot ตรงไหนได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยนะครับผมที่เขาเอามาฉายในหนังเนี่ยเราก็แบบเหมือนใบ้ไปถึงดวงดาวครินท่าถูกไหมดวงดาวของซิมบิโอตเนี่ยแล้วจากนั้นเองก็มีฉากที่ด็อกเตอร์สเตรนเนี่ยนะครับผมเหมือนใช้เวทมนต์แล้วทุกอย่างเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยนะครับแล้วจากนั้นพอเปลี่ยนไปแล้วอ่ะก็เราก็เข้าใจแล้วไงพอมันเปลี่ยนไปเนี่ยแปลว่าเวนอมอ่ะถูกย้ายจักรวาลมาอยู่ใน MCU แล้วนะครับแล้วก็ค่อยเป็นฉากขึ้นมาในทีวี ซึ่งผมก็คิดว่าก็ดีแล้วล่ะที่เขาเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าอันนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้แบบรู้สึกน่าสนใจขึ้นสักเท่าไหร่เลย รู้สึกว่าเป็น end credit ที่ถ้ามีก็ดูได้แล้วก็คงจะอมยิ้มหน่อยๆ ตอนฉากเวนอมเถียงกับเอ็ดดี้นะครับผมแล้วก็ตอนเจโจนาเจมสันมาอ่านข่าวเนี่ยก็ทำให้เราแบบไปคิดต่อว่าแบบเฮ้ยมันจะมาไหมวะมันจะมาไหมวะอะไรแบบเนี้ยนะครับผมแบบมันจะมายังไงมาใน end credit ของ Spider-Man หรอ แต่พอมันเป็น end credit อันที่ฉายในหนังจริงเนี่ยเราแบบโอ้โหเนี่ยมึงมาแน่ๆเลยนะครับผมยังไงก็ต้องมาแบบความรู้สึกมันต่างกันไงอันแรกเนี่ยจะเป็นแบบมาแน่ๆเลยถูกไหมอันที่ฉายในหนังอะแต่อันที่ถูกตัดออกไปอะจะเป็นแบบเฮ้ยจะมาไม่มาวะจะมาหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนอีกจุดหนึ่งก็คือไอ้จุดที่ผมบอกอะว่าดวงดาวควินท่าเนี่ยการเกริ่นมามันก็แบบช่วยให้เราแบบเหมือนอยากติดตามต่อแบบเฮ้ยมันจะมีอะไร เพราะว่าหนัง Venom Let There Be Carnage อะไรหลายคนก็ไม่ได้ชอบอะไรถูกไหมก็แบบว่าถ้าดูแล้วไม่มีอะไรให้น่าติดตามต่อ ก็อาจจะขี้เกียจไปดูต่อเลยอะไรแบบนี้หรือว่าภาคใหม่มาก็ไม่ต้องไปดูในโรงแล้ว แต่พอแบบอันเนี้ยมาเนี่ยนะครับผมมันแบบเฮ้ยเราอยากรู้ว่าดวงดาวมันเป็นยังไงว่าดวงดาวของเวนอมเนี่ยก็ทำให้คนดูเนี่ยอยากติดตามต่อนั่นเองครับและนี่ก็คือ end credit นะครับผมที่เขาเปลี่ยนออกไปนั่นเอง เป็นฉาก end credit ที่ถูกตัดออกไป ก็ลองไปหาดูกันได้ในเน็ตนะครับผมก็มีปล่อยกันมาเต็มไปหมดแล้วเลยครับผมในแบบว่าพวกฉากที่ถูกตัดไปหรือว่าคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของ Venom Let There Be Carnage นะครับหากท่านผู้ชมอยากดูเรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไปได้เลย ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ